สวัสดีครับ วันนี้พบกันกับร้านแก่นอะไหล่อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราจะพามาชมเจ้า ISUZU TFR ดัมนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง เก้าสิบ แรงเด้อนะครับ มาพร้อมกับเอกสารชุดโอนครบนะครับ ตัวนี้เป็นเพลาลอยมาแล้วด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะดัมนะครับ ที่จะเอาไปใช้วิ่งงานนะครับ เจ้า TFR คันนี้ก็ถือว่าจบเลยนะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ ก็คือไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับ คือซื้อไปปั๊บนี่พร้อมรับงานเลย เดี๋ยวมาชมการใช้งานดัมคร่าวๆกันก่อนครับ ว่าเจ้าตัวนี้ดัมดีขนาดไหน แต่ผมรับประกันว่าเจ้าตัวนี้นี่ดัมดีมากๆเลยนะครับ ชมการใช้งานกับภายนอกคร่าวๆกันแล้วนะครับ เดี๋ยวพามาชมภายในเจ้า ISUZU TFR นะครับ เจ้า ISUZU TFR คันนี้ก็ถือว่าภายในเดิมนะครับ เดิมใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับ คือปุ่มทุกอย่างนี่ใช้ได้หมดนะครับ คือพร้อมใช้งานแล้วนะครับ เจ้าขาดแค่เจ้าของอย่างเดียวนะครับสำหรับเจ้า ISUZU TFR คันนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อยากเป็นเจ้าของเจ้า ISUZU TFR ดัมคันนี้นะครับ ถือว่าพร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับ หรือลูกค้าท่านใดนะครับ อยากชมตัวจริงเจ้า ISUZU TFR คันนี้นะครับ ร้านแก่นอะไหล่ยนต์นะครับ ตั้งอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เส้นขอนแก่นโพนทองนะครับ หรือว่า search จี พี เอส มาเลยนะครับ หรือว่าไปไม่ถูกมาไม่ถูกนะครับ โทรเข้ามาติดต่อสอบถามกันก่อนได้นะครับ